ถ้าใครที่กำลังมองหาหูฟัง True Wireless ทรงสปอร์ตที่ราคาจับต้องได้พร้อมฟังก์ชันการใช้งานและคุณภาพเสียงแบบจัดเต็ม วันนี้ทาง Holysai ของเรามีมาให้ชมอีกหนึ่งตัวและเชื่อว่าถูกใจทุกคนมากๆนะครับ วันนี้มากับ FiiO Jade Audio JW วัน นะครับ หูฟังเป็นแบบ True Wireless ทรงสปอร์ตครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย และคนที่ชอบหูฟัง True Wireless โดยเฉพาะ จะถูกใจทุกคนขนาดไหนลองไปตัดสินใจพร้อมๆกันนะฮะ เท้าความกันเล็กน้อยนะครับสำหรับจุดเริ่มต้นของ Jade Audio เนี่ยคือเขาคือแบรนด์ลูกในเครือเดียวกันของทาง FiiO นะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเกี่ยวโยงอะไรยังไงกันใช่ไหมครับหลายๆคนเนี่ยคงคุ้นหูคุ้นตากันสำหรับแบรนด์นี้ใช่ไหมครับโดยแบรนด์ Jade Audio เนี่ยเขาจะเน้นสินค้าราคาจับต้องได้ราคาไม่สูงมากเป็นหลักเลยนะครับแต่คุ้มค่าและคุ้มราคามากๆโดยทางแบรนด์เขาจะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มสินค้าประเภทหูฟังครับหูฟังไร้สายหางหนูแล้วก็ แดก ไร้สายเป็นหลักและเขาจะทำราคาให้ได้ถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ได้คุณภาพสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้าเกิดอธิบายง่ายๆก็คือทาง FiiO แล้วก็ Jade Audio เนี่ยคือบริษัทเดียวกันผลิตที่เดียวกันแต่แตกต่างกันแค่ line product ในการผลิตนั่นเองนะครับเรามาเริ่มที่จุดเด่นของตัวหูฟังกันบ้าง การออกแบบของหูฟังตัวนี้เป็นแบบสปอร์ตนะครับ ดูจากหน้าตาของเขาจะสังเกตเห็นเลยว่าจะออกแบบมาได้แตกต่างจากหูฟัง True Wireless ในท้องตลาดตัวอื่นๆพอสมควรนะ แล้วเขาไม่ใช่ดีไซน์แบบ in-ear ด้วยนะครับ จะเป็นแบบแนบกับหูเลย เพราะเขาเน้นให้ใช้งานกับการออกกำลังกายเป็นหลักและการใช้งานในออฟฟิศอะไรประมาณนี้ เป็นการออกแบบดีไซน์เพื่อการใช้งานประเภทนี้เป็นหลักเลยนะครับตัวเคสของเขานะครับมีความโดดเด่นมากๆ ออกแบบเหมือนแคปซูลอวกาศครับ มองเห็นด้านในตัวเคสได้ เป็นแบบใสนะทำให้ดีไซน์ของตัวเคสเนี่ยดูดีมากๆ แล้วหูฟังตัวนี้เนี่ยเขาจะรองรับระบบการเชื่อมต่อ Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ เชื่อมต่อได้รวดเร็วมากๆ ไดรเวอร์ของเขาเป็นไดรเวอร์ Dynamic ขนาดอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตร พร้อมความสามารถรอบตัวเลยนะครับที่สำคัญตัวหูฟังเขาจะกันน้ำกันเหงื่อด้วยระบบ Waterproof ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ใครต้องการใส่ใช้งานเวลาไปออกกำลังกายหรืออะไรประมาณนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะฮะ ถัดมาคือส่วนของแบตเตอรี่การใช้งานนะครับ ใช้งานได้ยาวนานมากๆ Standby Time สูงสุดอยู่ที่ สาม เดือนเลยทีเดียวสำหรับหูฟังตัวนี้คือยาวนานจริงๆครับ และสุดท้ายรองรับระบบ Touch Button นะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ ซึ่งสามารถควบคุมผ่านตัวปุ่มได้เลยมีขายกี่แบบกี่สีในท้องตลาดนะครับ หลักๆที่วางขายตอนนี้จะมี สอง สีคือสีขาวและสีดำเลือกได้ตามใจชอบครับ และการรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็มจากทาง Holysai ตามเงื่อนไขการรับประกันนะฮะ และนี่คือส่วนของตัวสเปคของเขาสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกด pause และดูรายละเอียดก่อนได้นะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับ เริ่มจากส่วนแรกนะครับคือเคส charging ครับ หูฟังครับ สาย Type C ยู เอส บี และถุงใส่หูฟังนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่ดีไซน์ตัวเคสกันก่อนเลยนะครับ การออกแบบของเขาดีไซน์การออกแบบเป็นแคปซูลอวกาศครับ หน้าตาประมาณนั้นเลย ทำให้หน้าตาตัวเคสเนี่ยมีความแตกต่างและมีความโดดเด่นจากเคสหูฟัง True Wireless ตัวอื่นๆพอสมควรนะครับ รวมทั้งสีของตัวเคสเนี่ยก็มีความตัดกันนะครับ มีความหรูหราพอสมควรอยู่เหมือนกัน ขนาดของเขาค่อนข้างมีความใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะปกติตัวเคสเนี่ยจะค่อนข้างเล็กๆใช่ไหมสำหรับหูฟัง True Wireless นะครับ แต่หูฟังตัวนี้ด้วยความที่หูฟังเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบสปอร์ตนะครับ ดีไซน์เนี่ยแตกต่าง เลยทำให้ตัวเคสเนี่ยมีขนาดใหญ่ตามไปด้วยนะครับ มีโลโก้มาให้นะครับในส่วนของด้านบนพร้อมไฟ แอล อี ดี เล็กๆ เมื่อเปิดปิดตัวเคสครับ และด้านในมีลักษณะที่สะอาดตานะครับ ส่วนเว้าส่วนโค้งดูดีมากๆครับทุกคน ส่วนของด้านล่างเนี่ยบอกความจุค่าพลังงานของตัวเคสและหูฟังมาให้ด้วยนะครับการเปิดปิดตัวเคสเนี่ยเมื่อใช้งานนะครับ ลักษณะค่อนข้างมีความเจ๋งมากๆ เมื่อเปิดขึ้นเนี่ยเหมือนเปิดแคปซูลเลยครับ เมื่อเปิดปิดและใช้งานนะครับ จะมีสัญญาณไฟ แอล อี ดี บอกที่ด้านบนตัวเคสด้วย ซึ่งด้านล่างเขาจะมีแม่เหล็กมาให้นั่นเองนะครับ เวลาสั่นเนี่ยไม่มีหลุดใช้งานได้แบบยาวๆนะฮะรูปแบบพอร์ตของเขานะครับในการชาร์จพลังงานเข้าตัวเคสเนี่ยจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ใช่ไหมครับ เสียบแล้วชาร์จพลังงานเข้าตัวเคสได้เลย แล้วดีไซน์ตัว In-ear เป็นยังไงบ้างครับ หูฟังมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆในเรื่องของหน้าตานะครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้าทุกคนเคยเห็นจะเป็นขนาดเล็กๆใช่ไหมถ้าเป็นหูฟัง True Wireless แต่ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นรูปแบบสปอร์ตครับ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยออกแบบมาแบบนี้ ก็เพื่อให้ใช้งานสปอร์ตนั่นเอง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้แบบเร่งด่วน เช่นการออกกำลังกาย การวิ่ง การทำงาน งานออฟฟิศอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนเว้าต่างๆของตัวหูฟังเนี่ยจะมีความโค้งเว้าไปตามหูเมื่อใส่ใช้งานแล้วหูฟังของเขาตามสเปคที่ระบุมาเนี่ยจะเป็น earbud นะครับ แต่หูฟังจริงๆจากลักษณะที่สัมผัสเนี่ยจะไม่ได้ยัดเข้าไปในหูเลยนะ ตัวหูฟังจะแค่แนบกับหูแค่นั้นนะครับ ย้ำว่าแนบแค่นั้นเลยจริงๆ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้หูฟังตัวนี้มีความแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลเพราะใส่ใช้งานแล้วได้ยินเสียงแน่นอนไม่ต้องกังวลสำหรับส่วนนี้นะฮะและปุ่ม Touch Button ของเขาเป็นยังไง มีมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเด่นเลยทำให้หูฟังใช้งานได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ สัญลักษณ์ แอล อาร์ ของเขาก็มีมาให้ด้วยในส่วนของจุดชาร์จตัวหูฟัง ใครกลัวว่าใส่หูฟังผิดข้างเนี่ยนะครับ สามารถสังเกตได้ที่ส่วนนี้นะฮะ ตัวไมโครโฟนของเขาเป็นยังไงครับ ตัวนี้ก็ support มาให้ด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้เลยเมื่อเปิดใช้งานตัวหูฟังนะฮะวัสดุของเขาเป็นยังไงสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ หลักๆเป็นพลาสติกทั้งหมดครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ไม่หนักเลย ทั้งๆที่ตัวหูฟังเนี่ยดูเหมือนจะหนักนะ แต่มันไม่หนักนะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับ ต่อข้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า กรัมเท่านั้น รวมทั้งตัวเคสเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบสี่ กรัมโดยเฉลี่ย สามารถพกไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องของเคสนะครับ ที่ขนาดมันอาจจะใหญ่นิดนึง ตรงนี้ก็ลองพิจารณากันได้นะครับค่าพลังงานของเขาตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับสำหรับตัวเคสนะครับ และตัวหูฟังเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เมื่อใช้งานร่วมกับเคส charging นะครับ และใช้งานได้มากกว่า หก ชั่วโมงนะครับ เมื่อใช้งานแค่ตัวหูฟังอย่างเดียวนะฮะ Standby Time ของหูฟังตัวนี้นะครับ ทางแบรนด์แจ้งมาว่าสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ สาม เดือนเต็มๆครับ ซึ่งระยะเวลาขนาดนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของหูฟังตัวนี้นะครับ คือมันยาวนานมากๆครับ และใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเท่านั้น ทั้งตัวเคสและตัวหูฟังนะฮะ ต่อไปเราลองไปฟังในส่วนของเสียงไมโครโฟนและการ test ตัวหูฟังกันบ้างนะครับ
นี่คือเสียงจากไมโครโฟน Jade Audio เจ ดับเบิลยู วัน ครับ ทุกคนลักษณะเสียงจะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าประทับใจกันไหมครับ สูงกลางแหลมต่ำยังไง ลองพิจารณากันดู รู้สึกว่าตอบโจทย์กับทุกคนไหม ลองตัดสินใจกันดูนะครับ
เสียงของหูฟังเนี่ยหลังจากทดสอบนะครับต้องแจ้งทุกคนไว้เลยว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับสายซีเรียสทั้งหลายนะครับที่เอาไปฟังเพลงแบบจริงจังอะไรประมาณนั้นเหมือนหูฟัง In-ear Monitor นะครับเพราะหูฟังตัวนี้เป็นแบบ True Wireless Sport นะครับเอาไปฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆเป็นหลัก หรือทำงานเร่งด่วนเป็นหลักนะครับจากการฟังเสียงนะครับเนื้อเสียงที่ฟังได้ชัดสุดจะเป็นเสียงเบสนะครับที่มีความนุ่มและใหญ่มากๆ ส่วนของการฟังเพลงทั่วไปก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับไม่ต้องซีเรียสส่วนของไมโครโฟนสามารถสื่อสารได้แบบสบายๆผ่านบลูทูธได้เลยนะฮะราคาหูฟังตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับราคาเป็นราคาที่จับต้องได้สุดๆเลยนะเทียบกับคุณภาพและการใช้งานนะครับที่ได้ทั้งการเชื่อมต่อแบบจัดเต็มเคส charging ที่เป็นเอกลักษณ์ลักษณะของหูฟังที่โดดเด่นมากๆค่าพลังงานที่สามารถใช้งานได้แบบยาวนานสุดๆนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะสุดท้ายสำหรับใครที่สนใจสินค้าจากทาง Holysai ของเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ส่วนนี้ แล้วเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ และถ้าเกิดใครสนใจสินค้าจากทาง Holysai ก็สามารถคลิกรายละเอียดในส่วนของใต้คลิปได้เลยนะครับ ทาง Holysai ของเราจัดเต็มให้หมดแล้ว สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ทาง Holysai ของเราด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ